โคตรดีนะลูกเราดูแค่กบกดน้ำคั่วแก่พวกที่ดูกรณีพิบัติภัยแบบสึนามิหรือ แผ่นดินถล่มเกิดการบ้านค่อนพังเสียหายหนักมันร้ายแรงกว่านี้ มากมายนั้นไหนก็เสียทั้งชีวิต ครอบครัวก็หายทรัพย์สมบัติไม่มีเหลือน่าสงสารเหลือเกิน จริงอย่างที่พ่อพูดแกอ่อนก็ แกอ่อนเองก็ไม่ต้องการให้เกิดภัยพิบัติร้ายแรงอย่างนั้นเช่นกัน ก่อนเข้านอนคืนนั้น แกอ่อนสวดมนต์ไหว้พระแล้วอธิษฐานว่า ขี้ ขี้เทว ขี้ เทวดากาดินทั้งหลายเจ้าขา ขออย่าให้มีภัยพิบัติเกิดอะไรเกิดขึ้นอีกเลย กะคันโกมนุษย์ที่ทำ อะไรผิดพลาดไป ก็เพราะไม่รู้หรือไม่เจตนาได้โปรดยกโทษให้พวกเราด้วยนะคะ ขอได้โปรดเมตตาประทาน ความสุขสนุก ให้แก่พวกเราทุกคนทั้งในประเทศและในโลก ด้วยนะเจ้าคะ กดแล้วนะคะสำหรับภาษาภากี ปา กี เบอร์กิเกะ แรงพิโรธกับกาดินเข้ากันหรือเปล่าคะก็ข้อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะกับเราวันนี้ก็สวัสดีครับ